น้ามาสการ์ครับปู่ครับไม่เล่นก่อนจะเล่นก่นหมอานมาบ่าพอมาบ่าพอปู่ไปใส่ก็ไปไป่น้องไข่ครับผมไป่น้องไข่ไม่อยากเป็นเสียแต่ได้ไปนั่นอยากทั้งผู้พอเป็นเสียโอ้ครับผมผู้ยีเป็นเสียก็เลยไปเป็นเจ้าง่ายปู่กันไปทั้งน้องไข่ได้ตัวดีมาฝากตอนเนี้ยที่ห้าหมูปู กชไ,ไดอยุปีแหละแต่ยุคก็ไม <c oughs> <c oughs> าไปคุณตยุิบ่ไดอกอ่อ่านัเเอาทั้งพี่แล้วนักปูนะแมนยุทั้งพี่ละเป็นจังไหก็บผมบ่เลยขามาหาปูมีตะโทะสัมผัสบันนี่ตัวเลขที่ปูปล่อยตองวดมามีจัาไหแนวกับปูเออเอาเอาเอาถามถาตองหวัดส่มามงคนขยี่ถาในปัจจุบันถามตงหวดครับถาตองหวัดก่อนปูเลขคือตัวใดงวดว่านึงนอยโู นี่ดินี่นี่ใบนี่ใบถือเพ่งนี่โอ้ถือเพ่งอันนี่เนาะถือเปลี่งอันนี้เดิเจ้เขากับพวกเข่าเก็บถือสามตัวก็ปูวาเนาะสันขวบอดนะอืมนี่ดิชี้สามสามกับผ่านท่านช้อนไม่ได้ประนด็นอันขึ้นโบดไหมอันเด็กเขาถือกัเพื่อน้องไหมจ้าเออนี่ครับผมอืมนี่อันมันตัวมันถือนี่างไรเบื่อนตัวมันถือนี่างไรครับผม อันตัวมันสยวยยอะเอาเถอะอันนี้เลขเก่าเล้วพ่อพี่น้องแล้วจะเฝ้าแคบน้าจอไปชื่อเล้วครับเล้วอันนี้เลขเก่าเอออันนี้เลขเก่าอ่าเอาเย็น,น,นเยน<า>็ยน,เมนมายืนยันเออหัวที่พันมาครับผมก็ได้สามสองนี่เนาะครับผมก็ได้สามสองนี่แหละมั่งพันมาก็ได้อันตัวนี้ก็ลดเลขทูบหนึ่ก็ได้แปดสองแต่ไม่น่าจะเปล่นก็นแปดสามเนาะไม่ใช่ว่าอีกหนึ่งตางไหม จ้าล่างรูดแกนหนึ่งรูดแกนหนึ่นเกินมันมันรุดแปดสามนี่อันนี้แปดสองกับมันดุดเร็วนี่ไหมครับผมอันนั้นกันมันแปดสามมันกัเป๊ะเลยเนี่ยนี้ครับผมทั้งบนทั้งล่างก็เดี๋ยวนี้นั่นนั่นเหรอตัวมันออกมันนี่แหละเอิ้อมันดุดเป็นบองวดก้อนก็เป็นตัวครับเอางวดก้อนก็นี่เลยเหรอนี่เด็ดซีมันออกซี่สองไงซี่สามเป็นบอครับผมนี่เนี่ยนะงวดก้อนนี่ก็เลยเจ้าล่างสองหัวเหรอแต่ว่า วันนี้มีตัวเน้นมาไปผู้ได้ได้ไปผูกใช่ไหมวันนี้ได้ไปบันทึกผู้หมวดนี้เนาะเอาบันทึกมาบันทึก่าเนาะครับผมอันอันอยู่ทั้งหนานี่พ่อไอ้พี่รังเด้ออันนี้คือนหมวดผีพานมาเอามายืนยันว่าเลขสามสองปูเขาอีหลีเนาะเลขเพียะหลักเมื่อวันที่อ่าวันที่วันนั้นมันออกวันที่อย่างไรนะวันที่วันที่สิบหกเนาะครับผม เ็กบอกวันที่สิเก็ดเนกับมากับไฮเพ่งไหนเลยนะบอกพอท่านฝันะเออพอท่านเด็ดฝันกับเร่ยมาเพ่งไหนเพื่อนเนี่ยครับผมก็หัวก้อนกับเขาส้ำตัวตัวดีครับผมพี่ว่าหาสาท็ดหมครับเขายว่าไฮขึ้นไฮส้ำแปดหมครับผมเขเรยเขาเป็นซ้ตัวตัวนี่อืก้อนพูนเออแมนมนออแล้วหก้อนบัดนี้หัวหัวนี่ก็เลยมานี่แหละมาเพ่งไดซ้ก็เรยมาจะบอกซ้ำสองครับผมซ้อันนี้เป็นทั้งสองคนมาว่าที่พอหาบอกพูดอะรลวแจ้นนะ ข้างซองครับผมน้ำที่เห็นก็เลยจับบอกซองคูนี่ก็เลยมาเขาคูแหลงนี่แหละโอ้โเขาคูนี่ห<อ>วดตั้งหนึ่งให้ว่าเขาเลขเพ่งอืมเขาเลขกเพ่งน้ปูนะแมีนหัวนี้ท่านเพ่งไปทห้หนีปูนี่ดินี่ดินี่ดิหมอนนี่ดีด,<า>ดิเพ่งแล้วเขามากับกับฝันกับฝันอยู่ดิอ๋อบานเลยกับฝันอยู่แต่ว่าอ่าเห็นอยู่เห็นกับฝันอยู่ก็เลยว่ากับป่อเป็นตัวก็เลยกว่าท่านไหนเงินแม่ยันมันผาดขึ้นวันหันว่าันหันไปแปรกับป้อเขาเด้ ครับผมครับเลขที่อันไปขึ้นบดนะนะครับผมแต่ว่าฝันดีเหล่เนาะที่กก่งเลขเพ่งเล้วกับของเพ่งอะไแล้วยังหม้อเรียงเลขมาฝันมาได้ขึ้นบดนะครับผมบัตรเทเทียนเป็นเลขเขาเลี้ยวนะโอ้ยขันเป็นไมายำยูสามสองสองสามเนี่ก็เนี่ยขันเป็นวมาเอาคู่คู่เนี่ยขันมาเย็นเราอยู่นีมันเขาทั้งสามตัวนะเพราะว่ามือนั่นลุ่งลุ่งลุ่งไห้เพิ่นไปเร็วยี่ม้อเรียงเลขมาฝันมาได้ไปขึ้นทั้งบดนะครับผมก็เลย ก็เลยไป็เปเอาน่าก็เลยนมาเปลเอาก็เล่บ่เขาเล็กปลบ่เขาแวาว่าเด็กไปเนืงนอกก็เล่า่าเคยถือเด็กตัวนี้น่าสี่สามสามมันหน่ขียนทูปเขียนนองเสาฝันมีมีฝันแดงจึ้งคึงเนาะสามสามดูๆหน่ามือมันจะต้องเป็นหานะสนองวันแรกว่าอย่งมันแรกมันสี่สามสามมันเอาน้าไม่ยิ่งนะาออกน้าไม่ยิ่งออกสี่สามสามแต่กองก็เล่ได้สี่สามสามมันผมาวันนี้เลยว่าเอะสีบ่ไหมบ่เด็กสามสามอยู่เฉี่ คนขับไก่ขับข้าขคือลักษณะคือเขาตีเพราะว่าฝนตกแห้งเลยลบเขาไปลบในบวชนะครับผมบันนี้ก็ได้เขาไปหันยิกแต่ว่าเขาไปวันนี้เป็นแปลกบันนี้ว่ามีสองหลุมกลไกที่เั็นง่ายพระพุทรูปล,ลบไปไรล<า>ยแต่ว่าแต่ว่าว่าได้มากยังไงยังง่ายไปได้นะการเงืดอดู่วาเอาสองหลุมนี่มันเป็น,นกลไกง่ายไปเฮ้า่าเดี๋ยวใส่สองหลุมมันนะครับผมเปนอย่างไ้ว่าสองสามทักทักง้อแมืว่ลเหรอ แต่เปนจับออกสามตัวมันก็สามสามสองเต็มเต็มเลยแม่นบ่เหรอครับผมนว่าโอ้ยยนงว่าดวงมันีเพิ่งเกิดะว่ากัได้สองตัวอยู่หรอกเนาะครับผมเขาสองตัวอยู่หรอกะจับออกกันเขาสองตัวสามสองเต็มเต็มหมนั่นนั่นอยู่ว่าเพื่อเลขสามสองมันกับว้านม่เต็มมันกันนั่น่จังว่านั่นแหละแตว่าพ่นว่าต่ขลองไปขึ้นทั้งหมผ่นว่าแปลให้ตัวตัวที่ทำสามครับปัญหาเก้าหนึ่งพี่นะครับผมก็เลีบกเรัน เรียกวาเมนตัวพิงกครด้ผมอันนี้วันนี้ก็เรื่อว่นนี้ละฝันว่าอ่ามีเหรนยังกล่ะมีโยมเอาน้ามาถวายใส่เดียกมาสามเดียกครับผมเปรย์มาจังไหนของสี่ตีหรออันนี้เพาเป็นตัวนี่แหละนี่แหละเป็นเปรย์นี่แหละสามหนึ่งโยมเอาน้าใส่เดียกมาถวายสามเดียกเออหนึ่งสองสามสามคนซื้อมาพูดะเดียกครับผมใส่เดียกน้ามาผู้หญิงผู้ชายผู้ชายมัดตั้งสามเดือกสามหนึ่งใช สามเหยียบเด้สามเนี่ยน้ง่งจะเป็นเนี่ยอันนี้เป็นตัวเปรเด้อันนี้เป็นตุ๊กเปรแล้วบัดนี้บัดนี้อันนี้เป็นตุ๊กเปรได้บัตบัดนี้ก็ให้เพป็นเปรเอานะว่าเป็นเป็นยังไงไก่เป็นไงเป็นไงบัตว้าวเหี่งเหาเลยพ่อพ่อหนี้ตาวะานนี้ให้เป็นสุโมงเลยบันชีว่ายันเหมือนเปร่าอีกแลอวว่าเป็นยังครับเราเลยครับ หัวการเฮาหัวกับเราเรียงต่อหมวดนปูยังอ่ไ้เราเรียงในปัจจุบันนะอันนี้เรานีสัญปันต่อหมวดเลย่าหมวดนี่แหละเลยมามีฝันนั่นละสามเก้าปู่เลยว่าเอานั่นจะพร้อมเป็นหายเดี๋ยวมานเลยว่าเอาเอาสามตัวเลยนอเนาะห้าสามเก้าเป็นเขาอมสินเต็มเต็มแต่มเด้เต็มเลยนะออกตรงๆเลยความว่าไดเป็นตัวโตตัวเท็จนีงเลยตรงๆเลยไปออกอมสินครับผม ถ้าว่ากิดจำคู่เก่งว่าจำว่าวันร้อยมากเป็นหนึ่งวนเป็นนึ่สามแปดแท่นี้แต่เขาบอกเขามาับรแปดสามก็จเขารางนี่เลยเป็นเมื่อไหร่แม้ว่าเพื่อนไปเพื่อนไปให้เขาอ้อมสินเพื่อนตัวตัวตัวอันนี้คนนี้ยังเพ่งให้ได้เลยดีทีม้าเขามันสามสองอันนี้แต่ข้อเองพึกเองว่าจับเอาสามตัวสามสามสองอยู่เธอเลยอยู่ลำกันนี่เนี้ยนี่เมียกัน เพ่งได้กับเอาที่เรียกว่าเป่นสามสามมาสันเออที่พ่อสามสามมาสันในจิตนี่หลืว่าให้ลงว่าสันเอาก็ลงก็เป็นสองนั่นตัวเสนอกนี่เพ่งอยู่เนี่ยคมันมาให้ลงว่าสันบพรขึ้นวันนั้นบอกขึ้นเน้ะบอกว่าขึ้นทั้งทั้งขึ้นต้องลงเน้ะวันที่ว่าวันที่ว่าห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดนั่น่าละครับกันบอลลุกับมิคผู้ก็บอกอยู่ว่ามิคเจ็ดตัวเดียวที่เปลี่ยนแปลง คันลงกับเป็นหกกันขึ้นกับเป็นแปดมันล่ะแต่มาเข่าแปดเนี่ยท่นเล่นหกประตูกัดไว้เต็มๆเลยนะนั่นเป็นอะไรไม่ใช่สามตัวีเนเน็ตแต่ว่ากับเข่าสูงหมดเนีแต่พันเข่าภาาม่เข่าทุกหมดเลยนะพาท่านรุดจ้าหมดอยู่พาะท่านรุดเจ้าหมดเลยหมดที่แรกกับมาเข่าสูญหาหมดที่สองนี่กับมาเข่าเออสามตัวเลยเว้ยสามตัวห้าเก้าสี่บอ ครับก็มาจับออกอีกเขาเข้าซี่บัดนี้อันบ่ชัดนี่พรสิอ่อคับคายคับค้าบ่ครูอันบ่ชัดคิดว่าบัคว่ามันสิกลเียงทงใดูก็เลยไปอันบ่ชัดนีู่ก็เลยไปอันเบิ่งดวงนําปู่ครับผมเกินอยู่แล้ว่จะฝาวหลายอจะจะฝาวหลายว่า วนขี่เน่นหินสุดท้ายเน้นหินมือท้ายได้เหมือนรัมเอาแบบขึ้่หุกซี่สองไงหุกที่สองออกมือถ่ายได้ดิคนถึงมัดวัสนองนี่นี่มีฝันครับตัวไหนอะหุกซี่สองกะปูกัดเน้นเลยเหมือนนันโทนท่านน้ำท่องตีบมมีผู้หลับผู้วันนี้เมื่อนหร่หุกที่สองนะแต่โดนแล้วล่ะอกไม่คือไม่โดนแล้วหุกที่สองได้แต่ไปล่งสองเงนของ เพิ่นเยอ่เดี๋ยวไปลงยุ่งสองหนึ่งเยอะเขาเต็มเต็มเลยวันเพิ่นมาจะจะเฝ้าปล่อยตัวเล็กออกไปหลายให้รอดมือสุดท้ายเพิ่นอให้มือสุดท้ายหมดนี่หมดเนี่ยจะเน้นแบบที่ว่าบ่ใหายเอฟซีเตียงเงินเน้นตัวเดียวเกิดขึ้นเมียนแบบสุดเลยมันนั่นเฝ้าอีกซะบ่สักยากเยอ่บ้านี้เปลี่ยนเซปโปตัวใดเขาสิลงทุนไว้ได้แล้วนี่ตัวใดปู้มั่นใจว่านาลงทุนแล้วมันเจโตเก่าหนึ่ง เกาหนึ่งเนาะเก่าหนึ่งเออคันแม่นั่งก็อาจจะเป็นหันหัวแต่ว่าอันนี้มันมันตัวเลขตัวนี้มันสงสัยเลยเอาเขียนลงน้ำอีกตัวหนึ่งไหมับเอาไงถัาช่องเขียนไหนเอาเขียนลงนี่ละเขียนลงนั่นเขียนลงเป็นหาเจมหกกระโขเป็นตัวเดียวกันมันเคยเป็นนะโอเขียนลงนี่หมายถึงหกหนึ่งมาปูเนาะอาจจะเป็นหกหนึ่งที่อะไรนั่นเห็นว่าเอาไปเอามาได้เลขไหมมาตัวหนึ่งตัวหกหนึ่งตัวนั่นเอาเขียนเขียนเขียนหนาหน้าไปเขียนให้หนาหน้าเนี่ย ยันนั่นนะอันละเอานั่นเขียนซ้ำน้งไปกันนานเลยก็วันที่เด่งเออไหนนะเอายิ่งจะได้เนาะเอาละคุยกันไปกันมากกับคิดพ่อพอดีครับนะคิดพ่อพอดีเอไปพูดมากกับคิดพ่อเนาะปู่พ่อแม่นพ่อฮุกับโขนตัวเดียวกันนะครับผมแต่มันเป็นเบอร์เบอร์จริงนั่นนี่เนาะครับผมว่ามันเป็นน้ำเน็ตแต่มันเบอร์เอากาซาุูว่าได้ นั่นแล้วได้ได้คว้ามียนชัดแล้วสําหรับมั่มาเมื่อนี้แม่แม่จืดว่าว่าเสียเทียวผู้มันใจได้เกานี่ขันงวดเมื่อกี้บอกงวดรุ่นมา่อี้โป๊ะเลยอย่างที่นักแต่เกาได้นี่แม่นทุกงวดเลยนะมันใจนะมันใจนั่นยันบ่กฮกนึงไปท่วมเลขอหลังเขาแล้วบ้านี้ปูบ้านบ่อกหนึ่งกับจีอ่าเก้านึ่งปูเนี่ยหลังนี้ไปขึ้นมาไปยุตินี้เพราะว่าฮกกับโกนตัวเดียวกันที่เด็ดคาเฟ่เลยนะน้ำ ปลาคู่ก่อนมันก็ดีสิบี่ได้หลายหมวดที่พูาถึเร็วภันสาพอดีจีเครื่องนึงนะจีเครื่องอือจีเครื่องในเวลาเรียวพันสาพอดีหอมเอากต oui, ่จรุปว่าตัวเลขปูหวดนี่นะ <you> <c trainings> <c> ่ว <inhale> <c>. ่าท่านว่านน่ปูเบิ้งดวงเด้อปูได้ดวงดีเดี๋ยวเอารถมาเตยมน้ำปู้อแมนมาแมนของปูที่สามตัวเบ็ด ตรงตงเลยตอนว่า,านเออแต่ว่าชุดวงผู้ใดสีด่ใดท่านละอ่อะา,าเจ้าางนหันผู้นินไปแล้วเนียนม่วถือตัวเพราะว่าผู้ก็บอกว่าเจียวรถไปแดงให้เอามาเจิมน้ำปูเด,ด้เรียวมันก็เเี็กผู้กับเขาความหนาะ <Sie m. S 2> ล้วก็แมน,นนะควา,<ม>ามหนาแต่ว่าแต่า่ามนเน้นว่าถือตัวซื้อไปเน้นตัวแปรที่กิงตัวตรงตัวตัวตรงมีเป็นไห่เลียวแท้จริงแต่ของว่าอ่ามือทั้งสองทั้งสองขมาแล้วก็เพ่งในเร็วแล้ยเนี้มาแรกกับมาฝันดีขึ้นบุตร,ตร แทนที่ที่มันย่ำตัวนี้ไปเอาตัวแปรมาตัวแปรโมเมนต์นะแทนที่ที่มันย่ำตัวเลขอยู่สามตัวนี่นะมันกับเต็มๆอยู่แล้วเพิ่อกต่เขียนเห็นอยู่แตวเป็นว่าอะไรแต่เขียนมือเพ่งเลยนี่ก็ดีเนี่ยเลขอยู่นี่ไหมที่เรียกว่าเป็นสีเป็นซ้ำๆนนะแะเว็นซ้ำๆกับก็เป็นเลขกับของอันไปขึ้นโบสถ์ก็ว่าใครยแต่ของใครถือยู่วแต่ว่าผลมาจับใส่สูตรเพิ่นให้ลงมเต็มนี่นะเนี่ยเนี่ยคันเป็นเอาอยู่นี่กับคะแนนถือตัวที่ แต่เป็นน้ำปูอยู่พูปูเน้นม้วถือตัวไห่เจ้าบ้านเลีกเขาอยู่เจ้าว่าไปเน้นม้วถือตัวนะไปเน้นเอาตัวเก่าหนึ่งนี่พอใบใหญ่เพื่งลุ่มบวชนะเท่านั้นี่นี่ปูใหันมากหัวดีนะนี่นะมัดไปเน้นตัวนี่ครับผดห้าเก้าหนึ่งนะน้าง่ามอยู่พูเพราะว่าหกหนึ่งมันดังมันเสียอ้าเก้าหนึ่งเลยว่าปูปูกับมันใจยูเพราะว่าพระพุทธลูกเพื่งองค์บางไงได้ไปไปตั้งทั้งไตเลยนะครับจนมันเงยนอดบนว่า ลุ้มรองลุ้มเป็นกลไกใหญ่ลงไปน่ะแต่ว่าห้องกับว่าเดาใส่ดอกสองไปดิบนหรือล่างน่ะปูล่างนี่เน้นล่างนี่พอเน้นล่างนใหญ่ลงไปล่างนี่เออเป็นใหญ่ลงไปล่างนี่ครับเป็นใหญ่ลงไปล่างนี่เอฟซีถามว่าปูเน้นบนข้างล่างนี่เดีนี่เนี่เขียนล่างไว้แล้วก็ให้ขึ้นบนเลยนี่ให้เน้นล่างเลยแต่ว่าเลขเพ่งนี่บนมาสามหัวแล้วนะครับผมสามหัวแล้วเขาสามหัวแล้วเลขเพ่งนี่ครับผมเขาบนเขาบนตลอดนะบุลงล่างพร้อมเลขเพ่งนี่นะครับ แต่กว่ากับกับน่เขากับกันมบก็ดีกันเพราะว่ากับบเนน่เนาะวันีว่าโอ้ยปู่ก็เน้นก็แค่ว่าเนินงก็เน้นว่าถือนะวันว่าเขาเขากับตามใจเอฟซีมากรลดแกันใบละดีเพราะว่าเลขแค่หาสามสามหาเนี่ยงันบ่าล่ะกันบนลางแล้วก็เข่าหนึ่งเก่ากับกันบนลลางตั้เองเนี่ยก็เลยสองคูเน่่ล่ะอันนี้สองตัวกัเลยเงินแต่คิดว่าอันนล้สองตัวแต่อันนี้เลขคานามตนก็เคยเข่าก็เรียกมาลงน้ำเบิ้งไ้เบิ้งเคยเข่ากับเขายุแปดสามตรงๆงเนาะวันนั้นก็เลยวันคนามุนนะ มีผูดใดน้ำปูอยู่บ้มันบอกครับผมในค้ะมุ่นนี่ก็ได้เอยกรเข้าวัวนั่นก็เข้าอยู่ถือว่าชัดเจนมาดีนี่กาผมสรุปซูยอบซี่ฟั่งธลบันอ่าในส่วนของตัวเลขวดวันที่สิบหกเดือนเก้าหกฮาครับอ่าตั้งแต่ต้องวัดมาจนหอดเมื่อนี้ณเดียวนี้ก็มีเลขเพิ่มเติมกับนมาอีกตัวหนึ่งคือหกหนึ่งเท่านั้นส่วนตัวอื่นคงทีอ่าซึ่งกับมีตัวเลขดังนี้ครับไี่นัองครับมี่หก้าสาม หาหาสามอ่าซึ่งชุดนี้เป็นชุดบนอ่าในส่วนของล่างเนี่ยก็คือเก้าหนึ่งนะครับเพิ่มเติมมากคือหกหนึ่งอ่าในส่วนเลขคันน้ำม้วนกับนีอยู่ศูนย์สองเจ็ดแล้วก็สองแปดสองเจ็ดกับสองแปดนี่คือเป็นตัวขึ้นตัวลงเป็นตัวกันไว้ในส่วนหาสามสามหกหาสามนี่คือเลขเพ่งครับพปดูร่างครับซึ่งวัดตั้งหนึ่งก่าเลขสามสองกับเขาเลขเพ่งอนะไรครับแต่ว่าเลขเพ่งในใี่ใน แนมดีๆมีโอกาสงวดนี้เพราะว่าสามตัวเคยเขาเลยครับผมงวดที่ห้าสามเจ็ดน่ะนะครแล้วู้ก็บอกว่าขึ้นห้าสามแปดอ่ะเขาสามตัวเด้มันจับออกเรียนหประตูนี่ก็เต็มเต็มเลยเน้เล็เพ่งนี่ก็บ่บ่นั่นมัน้เราเราก็ม่งวดนี้อก็ม่เพ่งอีกอะลยสามสามกัว่าสิเป็นสามสมมนหมครับผมหาตงเตรีมขัน่นจับกองอยว่นี่เลขเพ่งนี่ก็คือว่าชุดโจทย์เลยนะ ครับผมสุดยอดเขาแต่ว่าวันนี้เทาสีรถตัวใดล่ะปู่บ้านสีเปลี่ยนหามันขึ้นล่องตูนหลักหน่วยที่หลักสี่หมว่นกว่างนึงหัวหัวที่แรกตรงตรงเลยนี่บ่บ่แม่นหมายถึงอสามสามมันเปลี่ยนสามสองมาจังปู่อาเนี่ยหัวหัวนี่ปู่บอกว่าเพิ่นบอกว่าในในจ้ได้ิ๊บเองบอกว่าให้ล่องซื้อหายล่องให้ล่องก็เลยมาหยับออกสามสองอันนี้ขาเขาเลยนี่วันนี้เพิ่นว่าวาจังไหนบอกไปหาสามสามหัวนี่มิจฉาบังซือบังตัวเดียวนี่ บางตัวเดียวนะบางตัว oh ท well, so. right. no. ั uh ้งกระเลยมาจะบอกว่าเป็นหุกนะเ่าหากับหุกเท่านี้นะคนบางไว้เห็นบ่ระชาตเกนแต่นเล็กน่หลักลอยแมนมันอยู่ทั้งหนาบบนี้แต่ทั้งหลังนี่หาสามนี่เต็มเต็มเลยรชบผมหาสามเออหาสามันว่าันว่านั่นเท่ากับขึ้นกัเป็นหกสามขนาดนั้นคนบอกไม่ิดว่าตัวอะไสิขึินสิลงมาละปูแมีตัวบางนี่นะตัวสงสัยตัวเดียวนี่แต่ว่าหาสามีคงทีคงทีโอ้เอา ชัดเจนแล้วบานเพ่อพี่น้องถันได้ตามคักไปนี้คิดว่ามันใจเติมยุดอกบานเออกันว่าที่พ่อบอกกันว่าไปน้องไายพูดกันพืชพ่อกอ็ดีนัน่นเป็นเ,เรียเเเร่ยวเขียเพิ่นเรี่ยวเชียโอ้เรี่ยวเขียเออพอดีพือพ่อพอดีหมดนี้ข้อใจก็จะจีบปัดแล้วบ้านเลยใจเลยใจร่งเออนาะเหออ็เนตัวใดละ่ะครู เห็นตัวใดล่ะพูว่าเรขาก็ได้พูเลยนะตัวใดล่ะพูหาสามโอ้หาสามพอดีนันนัๆนนั่นนั่นนนน่นแลวันี่าจวาผู้น้องสาวเพิ่งมาเราะเป็นหาสองเพราะคอยยดสองมาสั่นนั่นผู้น้องสาวเด้นี้บออันนี้เขาบอกกันว่าเป็นลูกัวเลาะเนาะอ่าคันเพเ่าใไม่ดวงกันเอาเอาตามเพรว่าปัตติวาไปหมื่บ้านนี่พวกพอดีคือพ่อว่าดีบัดเบ้านนั่น ฝันว่าเรียกบ่กเขียบอะไรเถอะมึงจะไปปล่อยเพราะว่าเพราะว่าเรขกเลขกนี่คือเอาห้องยุพียูเรล้วนะเพราะว่าไดยุบีเพร่ไปเอาเลขกข้างอื่นมาเพราะว่ายุหนียูเแล้าพูดพูดเหตุยูหนีไดยุหนียูเแล้วเออเม็นมาเลขฝันพูดก่เลยพูดก็สามารถเพ่งให้เห็นท่านที่ท่านไหนนะพูดเหตุใดหลายย่างนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่แต่ผู้่นปฏิบัติตามสายปลาใช่อย่างมากเพิ่นเพ่งแบบที่ว่าให้เป็นไฟใหม่เป็นย yeah, <Pat fall. S 2> ังเป็นลูกเด็กเนี não, ่ยแต่ว่าเจ้าของน เพ่งแบบไปทั้งท <window> <out> ี่เป็นเห็นเลขเหล็กที่ไหนกี่น่ะมันมันบาขึ้นกันแต่ว่าที่ตามเพิ่นกู้บาอาจารย์เพิ่นเลียนมาหนาคนมาแค่นี้เอนแต่เพิ่นมาหล่ะครูแม่พิ่นมาเนี่ยแหะจ้ากับพวกขึ้นมาไม่จิมาถือกัะตุ้งนังน่ะเอะตุ้งกระตุ้งเอาตมาบวจไม่ไม่นั่งอยู่นี่นั่งสมาธิอยู่นี่นั่งคิดอยู่นี่จังเลยไปเห็นเหล็กทุกองฉลาบคนนู้นะก็อย่งว่าคิดเขาคือได้ไปทั้งนั้นผู้กู้บาอยู่นี่แหละผู้เพิ่นเพ่งนะเพิ่นเพ่งกับสินไฟ เยอกสินเจปูเพ่งกสินเลอคนละย่างคนละย่างกันนอะเอามงินปูยังเอาชูฟังอยู่อันพอยังนั่นเราขอมาเราบอดดิปูก็ทางฝันเนาะครับเพ่งให้ลุ้นะปูกันเอาเพ่งกับเพ่งก็นนังน่งนกถอะถาจมาต้องขอโทษนกครอบมาอย่างนี้เเพ่งใหกันสามศูนย์แดงยึ่งเรพิ่งไปทุ่มโมซส้นตัวยัาเหมืนแรงมาเลยซีโมกันสามหนงกยังมูชุฟังอยู่นี่ เมื่อท่านพูดที่มาบอกกันว่าที่ยับแต่มมันเจ็ดกับแปดมันให้ยับขึ้นยับล่องนะกั็หกนะผู้บอกว่าตัวเดียวเด้งวดนั้นอ่ะมันจะยังไม่เข้าสามตัวนี่เข้าห้าสามแปดดิครับผมโดยส่วนมากกับสินเป็นกัสินมีกับสินไฟนะครูนะแม่้แย่นี่เพิ่มขึ้นมากเป็นกับสินเหล็กส่วนเนาะจังหวะพูดใดเจ้ามือบวนคนนี้อันตัวจังหวะการเป็นข้ามสวรรค์นะครูนะม้ทังนี้